โอ้ย
จ้าจ้า
อาหารปลาจะหมดแล้วนะ
จ้า
เดี๋ยววันนี้ต้องออกไปซื้อเพิ่มนะลูก
ลุย
มาลูกมา
ลุยน้ำ
อาหารปลาใกล้จะหมดเดี๋ยววันนี้ต้องลุยน้ำไปซื้อแล้ว
น้องเยอะมากเลยอ่ะ กินจนตัวบัลล่มบัลล่ากันเลยนะเนี่ย
กินลงไปกินไป
ตัวนี้วิ่งเข้ามาเลยลูกวิ่งเข้ามา
เอามา
วิ่งเข้ามาลูก
อ้าปากอ้าปากอ้าปาก
วิ่งเข้ามาลูก เอาตรงข้างๆนอกด้วยค่ะเพราะข้างๆเนี้ยไม่ถึงวิ่งไม่ทันอ้วน <laughs> ทางขวากำลังจะวิ่งเข้ามา เจอเพื่อนเต็มไปหมดไง อุ้ยอุ้ยมีตรงนี้ด้วยในบ้านตรงนี้ก็มี โอ้โอ้ไม่ต้องแย่งกันหรอก
เป็นพื้นที่ต้องเป็นพื้นที่
ใช่ต้องกระจายเพราะเขาตัวใหญ่ไงคะ ถ้าเข้ามาก็เพื่อนดันหมด
เดี๋ยวให้หมดเลยให้หมดเลยเดี๋ยวก็ไปซื้อใหม่ มาก็มาแล้ว หมดนะหมดแล้วหมดเลยนะมื้อนี้นะ มีแล้วนะ หมวยนับสิกี่ตัวหมวย
โอ้โห น่าจะเป็นร้อยอะค่ะ เยอะดี เหมือนปลาที่วัดเลยนะคะเนี่ยตอนเนี้ยบ้านเรา
กี่ตัวนับสิ
เยอะมากๆ ตอนนี้ระดับน้ำก็ถึงเริ่มจะทรงตัวนะคะ อยู่ตรงประตูรั้วหน้าบ้านไปนิดนึง แล้วก็เราก็จะดูจากตรงบันไดบ้านเราขึ้นมาขั้นที่2แต่ตอนนี้จะอยู่ที่จุดพัก ก่อนที่จะขึ้นบ้าน ก็จะทรงตัวอยู่ประมาณนี้นะคะ ก็ขอให้อยู่แบบประมาณระดับนี้แล้วก็ค่อยๆลดไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ อย่าขึ้นมาอีก นี่พ่อจะโปรยหมดแล้วนะคะ
กินลูกกิน ไหนใครยังไม่เข้ามารีบเข้ามานะหมดแล้วหมดเลยนะลูกนะมื้อนี้นะ ก็ต้องออกไปซื้อใหม่นะ
หมดเกลี้ยง
หมดนะหมดนะ มีแล้วนะ หมดแล้วนะลูกหมดแล้วนะหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวลุยน้ำออกไปซื้ออาหารปลาอีก เป็นไงบ้าง
โอเคนะคะ แค่นี้นะ บ๊ายบายพ่อ
ฮะ
บ๊ายบายนะสำหรับเช้านี้ แค่นี้ก่อนนะ
เช้านี้น้องปลาแล้วเดี๋ยวเราค่อยออกไปซื้ออาหารปลามาเพิ่ม
โอเค เยอะมากเลยค่ะ เป้งๆทั้งนั้น
กิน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  กินลูกกินกิน มันมีอยู่ตัวหนึ่งหลัง หัวมันถลอกถลอกเหมือนเจ็บเป็นแผลไม่รู้โดนเลย
ไปชนถูกวะ ชนถูกไอ้นี่หรือเปล่ามองไม่เห็นน่ะ บันไดอ่ะ
จับมาทายา
จะจับไหวไหม <laughs> โอเค แค่นี้นะลูก